สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักสิบบน ประจำงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2568 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับเช้าวันนี้นะคะอาจารย์จะนำแนวทางของสูตรหลักสิบบนนะคะในชุดพิเศษมาฝากให้ FC ของทางช่อง มีด้วยกันทั้งหมด2สูตรนะคะ อาจารย์นะคะนำมาจากเล่ม A7 นะคะกับ เล่ม G19 2 สูตรนะคะเป็นสูตร4ตัวเดินดีระยะยาวนะคะ สูตรนะคะมีความน่าเชื่อถือได้นะคะว่าจะเดินต่อ อันนี้เล่มนะคะคือ A7 กับ G19 จะเป็นแนวทางของชุดพิเศษนะ อาจารย์เห็นว่าตัวเลขมันน้อยตัวนะคะแล้วก็ เดินดีนะคะ อาจารย์คัดมานะคะจาก งวดที่15นะคะ15งวดรวดนี้เดินดีแบบไม่หลุดเลยนะคะแล้วเรามาต่อจาก15ไล่ลงไปเลยนะคะ จะมีตัวเลขนะคะดังต่อไปนี้ก็คือ1บวก3เป็น4บวก2เป็น6 6บวก2เป็น8จะมี1 4 6 8เป็นสูตรที่1สูตรที่2จะเป็น1บวก1เป็น2 2บวก3เป็น5และ5บวก1เป็น6ในแนวทางของสูตรที่2สูตรละ4ตัวเท่าๆกันนะคะไม่เสียเปรียบซึ่งกันและกันแล้วเรามาดูช่องชน2สูตรนี้นะคะเอาสูตรที่1เป็นเกณฑ์ในการหาก็จะมีแนวทางของเลข1นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ เดี๋ยวนะหลัก10ใช่ไหมเลข1ตัวแรก4ไม่มี6แล้วก็8อ่ะมี2ตัวนะเผื่อมี3ตัวลองมันน่าจะไม่ชน4ตัวมันน่าจะชน1ถึง3ตัวที่เยอะสุดอาจารย์ก็ประมาณนี้ไว้ก่อน อันนี้หลัก10นะอยู่ตรงกลางคือเลข6นะคะเนี่ยมี2ตัว ให้ได้วิเคราะห์ตัวเลขนะคะ เป็นงวดที่15ต่อไปงวดที่16สูตรที่1นะล็อกเดียวกันเลย1 4 6 8กับสูตรที่2 2 3 6แล้วก็7อาจารย์ดูให้นะคะ1 4 6 8อันนี้ชนตัวเดียวนะคะ เลข6ออกมาที่6 6 5 นี่เลยนะคะ ต่อไปงวดที่ 17 6913 นะคะ กับ 2367 2 สูตรนี้เรามาจับชนกันนะคะ มีแนวทางของเลข 6 เลข 9 เลข 1 ไม่มีนะ แล้วก็เลข 3 ชน 2 ตัวที่ 6 กับ 3 ออก 962 ได้เลข 6 17 งวดแล้วนะคะ เดี๋ยวท้ายๆคลิปนะ ก่อนจะถึงงวดสุดท้ายอาจารย์จะสไลด์ ต้นสังกัดให้นะคะ ต่อมานะคะ 9246 กับ 3478 เลข 9 เลข 2 เลข 4 เลข 6 ชนตัวเดียวนะคะ ชนโคมเลยแบบนี้นะ ต่อมาเนาะ ขยับขึ้นไปเป็นงวดที่ 19 9246 นะ ได้ล็อกเดียวกันกับ 8923 นี่ 2 สูตรจับชนกันก็จะมีแนวทางของเลข 9 เลข 2 เลข 4 เลข 6 ไม่มีนะคะ มีอยู่แค่ 2 ตัว ออก 221 นะ ได้เลข 2 ต่อไปงวดที่ 20 1468 กับ 0145 ออก 843 เลข 1 นะ ตัวแรก เลข 4 ตัวที่ 2 เลข 6 แล้วก็เลข 8 โอเคนะ มีอยู่ 2 ตัวออกมา 843 แนวทางของเลข 4 ในหลัก 10 บน ต่อมานะคะ งวดที่ 21 1468 นะ 1468 กับ 2367 2 สูตรนี้จะชนกันที่เลข 1 ไม่มีเลข 4 ไม่มีเลข 6 เลข 8 ไม่มีเนาะ ออก 863 ได้เลข 6 ใครชอบแนวทางแบบนี้ก็จัดได้เลยนะคะ FC มันไม่แน่นอนนะ บางทีอาจจะมาก็ได้นะท่านผู้ชม เพราะว่าสูตรยากนะคะ สูตรหลายตำแหน่งนะ เอามาบวกกัน ก็ได้เลขเหล่านี้ขึ้นมานะคะ ต่อมางวดที่ 22 5802 กับ 0145 5 ตัวแรกเลย 8 ไม่มีนะ แล้วก็ 0 2 ไม่มีออก 902 ต่อมางวดที่ 23 0357 นะกับ 2367 นะ2367 2สูตรนี้ก็มีแนวทางของเลข0ไม่มีนะเลข3ตัวแรก เลข5ไม่มีแล้วก็เลข7โอเค779นะเลขที่ออก แนวทางของเลข7นะอยู่ในแนวทางของหลัก10บน2ตัวมา1ตัว จาก4ตัว4ตัวจับชนกันนะ บางครั้งก็ เดินนะบางทีก็ไม่เดินบางทีก็เดินก็แล้วแต่เลยนะ0357นะกับ0145อันนี้ก็มีเลขตัวแรกเลยเลข0เลข3เลข5เลข7มีเลข5ชน2ตัวนะ0กับ5ออก700มาแนวทางของเลข0 24งวดแล้วนะคะ อาจารย์ตัดมาตั้งแต่งวดที่15นะ ต่อไปงวดที่25สูตร1สูตร2นะตัวแรกเลข0เลข3เลข5เลข7มี0กับ7 2ตัว ออกมา3 7 7ได้เลข7วันนี้อาจารย์ทำงานช้านิดนึงนะคะขอประทานโทษด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยว คุยกับ FC นะคะ อำเภอสีคิ้วนะ จังหวัดนครราชสีมานะคะท่านผู้ชม พอดีว่า ก็คุยกัน ในแนวทางของการหาตัวเลขนะคะ นำเสนออะไรแบบนี้ค่ะเดี๋ยวอาจารย์ก็รับไว้พิจารณาเดี๋ยวอาจารย์จะจัดการวางให้นะคะ FC ท่านอื่นๆก็จะได้ ดูด้วยนะคะอาจารย์ขอเวลานิดนึงนะคะไปไต่ตองสูตรก่อนเนาะ ต่อมานะคะงวดที่26 9246 9034นะตัวชนตัวแรกเลยเลข9เลข2แล้วก็เลข4 2ไม่มีนะมี4แล้วก็6ไม่มีก็เหลือ2ตัวนะคะที่ชนก็9กับ4ออก8 9 4 FC ทุกท่านนะคะก็ท่านผู้ชมก็ต้องเอาตัวเลขที่อาจารย์คำนวณให้เนี่ยไปวิเคราะห์ด้วยตัวเองนะคะ ต่อมานะงวดที่27 9246เนาะ กับ1256ตัวแรกเลยเลข9ไม่มีนะเลข2มี เลข4ไม่มีแล้วก็เลข6โอ้ชน2ตัวเอาที่ผ่านมานี่ก็ชน1 ถึง 2ตัวเท่านั้นนะ ก็ถือว่าโอเคนะ563เราใช้สูตรอื่นช่วยเราก็สามารถฟันไปสักตัวหนึ่งได้เลย เดี๋ยวอาจารย์จะลองฟันดูให้นะสำหรับหลัก10บน ต่อมานะงวดที่28ตัวเล็กไปนิดนึงเบิ้ลขึ้นหน่อยนะท้ายๆ งวดที่28แล้วนะ ตรงนี้นะซ้ายมืออาจารย์นี่3680กับ7812เลข3ไม่มีนะเลข6ไม่มีมีเลข8 8นะตัวแรก เลข0ไม่มีโหชนโคมเลยนะแบบนี้ อาจารย์คำนวณและนำมาฝากให้ FC นะเนี่ย นี่ เป็นตัวเท่าๆกันนะแบบ4ตัวเท่ากันมันจะได้ไม่เสียเปรียบกันนะคะเอามาจับชนกัน ก็จะได้ตามแบบนี้เลยต่อมานะคะงวดที่29 9246กับ8923ตัวแรกเลยเนาะเลข9เขียนไว้ก่อน เลข2ตามมา เลข4เลข6อ้าว2ตัวออก2 2 7แสดงว่าตัวเลขมันน่าจะเสถียรนะ เพราะมันก็จะชนแบบ1ตัวบ้าง2ตัวบ้างแบบนี้ ขอให้เสถียรนะคะท่านผู้ชม ขยับเข้าไปเป็นงวดที่30เดินดีระยะยาวนะคะก็คือ1468กับ3478เอาค่ะเลข4แล้วตัวแรก เลข1ไม่มีนะขยับมาเป็นเลข4เลข6ไม่มีแล้วก็เป็นเลข8ออก388นี่แหละ งวดนี้มันจะเด่นที่เลข3กับเลข8แต่อาจารย์ฝันให้เป็นคู่38นะ3883เลยแหละ มีบางคนเอาไปรูทเลยนะคะก็จะได้เป็นตัวเบิ้ลเนี่ยแหละเขาเรียกว่า3กลับนะก็ถูกนะสำหรับงวดนี้ ช่วงหลังมานี่2ตัวท้ายบนนะจะถูกมาตรงๆหลายงวดนะเริ่มแต่94นี่เลยอาจารย์ก็ให้94ออก94งวดนี้ก็ให้63นะ63ก็ออก63งวดนี้จะให้ที่38แต่มันไปอยู่คู่หน้านะคะ FC ก็วิเคราะห์เอาเองแล้วกันเนาะ ต่อมางวดที่แล้วนะคะดูก่อนเลย งวดที่แล้วจะมีด้วยกันทั้งหมด2สูตรก็คือ7024เนี่ยสูตรที่1สูตรที่2 0145อาจารย์ดูตัวชนให้นะ7ไม่มีนะคะมี0ตัวแรก2ไม่มีแล้วก็4นี่แหละมี0กับ4 2ตัวนี้ออกมา309ยังเข้าอยู่ใช่ไหมคะ ก่อนจะไปดูงวดปัจจุบันเดี๋ยวอาจารย์ขอสไลด์ต้นสังกัดสูตรให้หน่อยนะคะอาจารย์บอกแล้วว่าสูตรมันยาวนะคะดูสูตรที่1ก่อนเลยเนาะ สูตรที่1นะคะ FC อาจารย์คำนวณมานี่ก็คือ2ไม้บรรทัดเลยนะคะนี่1ไม้บรรทัดนี่2ไม้บรรทัดยาวปื๊ดปื๊ดมาเลยนะคะเป็น2ไม้บรรทัด สงวนสิทธิ์นะคะบอกสูตร ใครเข้านะมากดติดตามแล้วก็มาดูตัวเลขได้ที่ช่อง Me De Channel นะคะ สูตรนี้นะคะก็คือ A7 นะ A7 ก็จะมีเริ่มตั้งแต่งวดแรกเลยนะงวดที่1เนี่ย395นะคะแล้วก็เข้าทุกงวดนะคะอาจารย์จะสไลด์ไปช้าๆ ตามนี้เลย สุดสมุดนี่ก็คือ25งวด ต่อมามาขึ้นหน้า26งวดที่26นะหน้าที่2อาจารย์บอกแล้วว่าสูตรยาวนะ2ใบบรรทัดนี่แล้วก็ตามนี้เลย894นะแนวทางเลข9 563เลข6 687เลข8 227เลข2 388เลข8 7024เลข0แล้วงวดนี้ก็คือ6913 6913ตรงนี้เลยนะ6913นะตัวนี้คือสูตรที่1ต่อมานะสไลด์สูตรที่2ให้ชมนิดหนึ่งนะคะได้1ถึง25นะคะตรงนี้เลยอันนี้ก็2ใบบรรทัดเหมือนกันนะคะจาก G19 นะคะนี่แถวๆนี้แหละ G19 อาจารย์ก็คำนวณมาฝากให้ FC นะคะตามนี้ สูตรยากนะคะ FC เนี่ย2ใบบรรทัดเหมือนกัน ก็ตั้งแต่งวดที่ออก395นี่ไหมจะมีแนวทางที่เป็นหลัก10นะอยู่ทุกงวดเลย ประมาณนี้นะคะยาวมาไล่มาจนถึงงวดที่25ที่ออก377ก็คือแนวทางของเลข7หลัก10นะคะนี่ต่อมาอาจารย์เปิดหน้าที่2นะสูตรงวดที่26นะคะ FC ตรงนี้นี่ค่ะ894มีเลข9 563เลข6 687เลข6นะ227เลข2แล้วก็388เลข8แล้วก็309เลข0งวดนี้ก็จะเป็น9เอาเห็นไหมเนี่ยอาจารย์ไม่ได้ดูจอเลยเนาะเนี่ยจะมีแนวทางของหลัก10นะทุกงวดนะคะจากตรงที่เป็นสีส้มๆนี่แหละ9034นะสูตรที่2ตามนี้แฮชแท็ก1นะเขียนไว้งี้แล้วกันเนาะอันนี้คือสูตรที่1นะจากเล่ม A7 นี่6913ถูกต้องแล้วก็9034แฮชแท็ก2ก็คือ2สูตรถ้าเข้านะคะท่านผู้ชมก็ตามนี้เลยแต่ถ้าคิดว่ามันจะเข้าจะเลือกทั้ง2สูตรไว้เลยก็ได้นะคะก็จะมีตัวเลขในแนวทางของหลัก10อยู่กี่ตัวเดี๋ยวอาจารย์ดูที่ตัวชนเนาะก็จะมี6นะ9 6แล้วก็9 1นะ3 4 0นี่คือแนวทางที่ รวบ2สูตรมาไว้ด้วยกันเลยตัวที่ชนไม่เอานะคะก็เป็นตัวเดียวกันก็ไม่ต้องใช้ก็คือ6อันนี้ไม่มีก็วางไว้9อันนี้ก็มีอยู่แล้วนะก็มาวางไว้1มาวางไว้เลย3มี2ตัวนี้มาวางไว้แล้วก็4ตัวนี้เนาะวางไว้ แล้วก็0เนี่ยมันจะได้เนี่ยค่ะแนวทางของ10 10บน ในแบบนี้เลย มีตัวเลขตามนี้ ถ้าใครไม่ใช้ถ้าไม่ใช้วิธีการจับชนอันนี้ก็คือแนวทางของหลักสิบ ที่จะเห็นอยู่ในงวดนี้นะจะเป็นตัวไหน ไม่ทราบว่าจะมีเวลาลงหลักสิบในชุดมาตรฐานหรือไม่นะคะเพราะว่าบางครั้งอาจารย์ก็อยากจะใช้สูตรนี้เลยด้วยซ้ำไปนะคะ อันนี้เรามาดูนะสองสูตรนี้ ก็คือ6ไม่มีเนาะ9ตัวแรกเลยอันนี้แค่กรณีชนนะ9 1ไม่มี3ชน2ตัวนี้ ถ้าชน2ตัวนี้นะระหว่าง9กับ3ซึ่งเป็นเลขตัวเดิมของงวดเก่าทั้งคู่เลยนะ ปกติทั่วๆไปมันก็ชอบมาตัวเดิมอยู่แล้ว1ตัวอย่างเช่นออก700ก็ออก377มาที่ตัวเลข7นะคะแบบนี้ออก687นะแล้วก็227ก็มาที่เลข7ตรงนี้เห็นไหมเลข7ตัวเดิมมันจะมาได้นะคะเนี่ย388กับ309เลข3ตัวเดิมก็มาได้อันเนี้ยตัวเดิมที่น่าสนใจก็คือ3กับ9 2ตัวนี้ถ้า2ตัวนี้มันจะมีสูตรเดินดีระยะยาวคือ8กับ9นะระยะทั้งหมด29งวดรวดไม่น้อยนะคะ FC 29งวดรวดนะ อาจารย์เขียนไว้ให้ด้วยปากกาสีม่วงๆนี้แล้วกันถ้าเป็นตรงนี้นะมันจะเป็น รู้สึกจะเป็น8 9 3งวดติดเลย8 9นะอันนี้8 9มาตัวหนึ่งนะ8 9มาตัวหนึ่งนะแล้วก็8 9นี่คือแนวทางของตัวอย่าง3งวด ที่มันได้8 9แต่ถ้าสูงกว่าตัวนี้อาจารย์ต้องขอเปิดดูหน่อยนะเพราะว่า มันทับกันอยู่ตรงนี้ ถ้าจะเอาอิงนะที่มันมี2ตัวนี้นะ อาจจะแนวทางของหลักสิบนะ เปิดหน้าเก่าก่อน8 9 8 9อันนี้หมายความถึงสูตรนี้นะ FC เนี่ย สูตรนี้8 9 8 9 3งวดรวดเลยต่อไปก็7 7 8 7 8ไป2งวดอ่ะเขียนไว้ให้ก่อนมันจะไม่ใช่คงที่นะเดี๋ยวคนนึกว่าคงที่2งวดนี้ก็จะเป็น7 8 7 8แล้วก็งวดนี้ก็3 4มันจะเข้าตลอดนะสูตรนี้ใช่ไหม ทำไว้คร่าวๆนะคะ เดี๋ยว วางไปทั่วไม่ได้นะเดี๋ยวอาจารย์จะหาไม่เจอเอกสารอาจารย์ค่อนข้างเยอะนะคะขอเวลานิดนึงเก็บให้เรียบร้อยก่อนโอเค อาจารย์ให้ดูตามในจอนี้นิดนึง ถ้ากรณีที่เป็นสีม่วงเนี่ยใช่ไหม อันนี้2กับ6ใช่ไหมอันนี้3กับ4เนี่ยมันสามารถมาที่ตัวนี้ ตัวไขว้อาจารย์จะวงกลมใช้สีม่วงนะ แล้วอันนี้8อันนี้ก็7กับ8อันนี้8ก็ตัวชนแล้ว7ก็มาด้วยเนี่ย8ด้วย7ด้วยใช่ไหม อันนี้9กับ2นะอันนี้7กับ8ใช่ไหมเข้าเลข2หลัก10แล้วอันนี้7กับ8เลข7ตัวเนี้ยมาตัวนี้ อันนี้เดินดีนะคะ29งวดนะเดินถึงข้างบนนู้นแหละแต่ว่าอาจารย์ทำให้ดูแค่นี้พอนะคะ แล้วก็มีอะไรนะ8กับ9ใช่ไหมนี่ก็8ตัวชนละ ชนแนวทางของหลัก10ด้วยแล้วแถมมีหลักหน่วยด้วยเลข8ใช่ไหมสังเกตม่วงๆนี่ม่วงๆของทางฝั่งม่วงเนี่ยจะได้ตรงนี้ด้วยแล้วก็นี้0 0 4อันนี้8กับ9ใช่ไหมม่วงๆนี่จะได้10หน่วยเลย F4 ใช่ไหม ต่อมาอันเนี้ย8กับ9กับ3กับ8อาจารย์ก็คิดว่าน่าจะเป็นเลข9เนาะ เดี๋ยวตรงนี้ปากกาสีแดงนะน่าจะเป็นเลข9มากกว่านะ9ที่จะมากกว่า3นะ คิดว่าน่าจะ9ตามนี้แหละ ถ้าตัวชนไม่มาเอาเป็น38เนาะ38หรืออาจจะเข้าหรืออาจจะหลุด ลองดู นี่มันมา10ด้วยนะเนี่ย8นี่ก็มี10ด้วยเนี่ยเพราะมันเป็น10ทับกันอยู่เนี่ย เนี่ยอันเนี้ยมันจะเป็นแบบไหนอันนี้มันสูตรเด่นนะไม่ได้ปักหลักอะไรแต่ว่าเพียงว่ามันมาเจอตัวชน8กับ9กับ9กับ3แล้วก็น่าเลือกตัวชนมากกว่าเนาะ ชนนะ ชนตัวนี้ รอผลเลย หลัก10นะงวดนี้ ในชุดพิเศษเนี่ยอาจารย์คำนวณมาให้ได้2ตัวก็คือ9กับ3แต่ถ้าใครไม่ชอบก็จะมีแนวทางของหลัก10ที่เป็น6 9 1 3 4 0แต่ละท่านใครมีสูตรหลัก10ดีๆก็ลองเอามาเทียบกับตัวนี้ ดูมันจะได้ตัวชนตัวไหนนะคะหรือว่าถ้าเป็นตัวชนตัวเดียวกับที่อาจารย์คำนวณได้ก็คือเลข9กับเลข3นี่มันก็โอเคนะตามนี้เลยเนาะ อาจารย์ฝากช่องหน่อยนะคะ Me De Channel นะช่องที่อาจารย์นั่งปฏิบัติหน้าที่อยู่นี่เป็นเวลาหลายปีแล้วนะคะ รักชอบก็กดติดตามกด ไลค์กดแชร์กดอะไรก็กดนะคะท่านผู้ชมอาจารย์จะลดหน้าจอให้ท่านได้แคปไว้นำหลัก10นะมาเสนอให้ FC ของทางช่อง ถ้าใครคิดว่าจะรวมเป็นชุดเดียวกันเลยแล้วก็ไปหาหลักหน่วยตัวเดียวมาหรือว่าเอาไปจับกับหลักหน่วยสูตรอื่นๆนะแล้วก็เอาแต้มมาคัดก็ได้ แต้มนะคะ2ตัวบนนะของอาจารย์เดินดีนะ ยาวมากเลยเนาะยาวปื๊ดๆเลยแต่ว่าไม่ทราบว่ากี่งวดแล้วนะปัจจุบันนี้ แล้วถ้าเราคำนวณมาได้ขนาดนี้แล้วเนี่ยเราสามารถเราเอาดูว่าระหว่าง3กับ9นะจะมีอยู่ในครบ3ตัวบนเลยนะ FC เดี๋ยวอาจารย์คัดครบ3ตัวบนให้อ่ะขอเวลานิดนึงนะเอาข้างล่างนี่แหละตรงแถวแถวตรงนี้แหละกันขยับนิดนึง ครบ3ตัวบน เดินดีระยะยาวนะ แถมให้ มีโอกาสมาได้ไหมเลข2ตัวนี้ ครบเลข9กับเลข3นี่ใช่ไหมครบ3ตัวบนจะเท่ากับนะคะระยะตอนนี้ก็ทั้งหมด ครบทั้งหมดเลย20งวดจะมีแนวทางของเลข4เลข7เลข8เลข9เลข0เลข3แล้วก็เลข5เนี่ยแหละนะคะ ก็สวยทุกตัวเนาะสวยทุกตัวนะคะ9กับ3ยังอยู่ในนี้นะคะเนี่ย8กับ9ก็อยู่ในครบนี่เหมือนกันตรงเนี้ย และไอ้9กับ3นี่ก็อยู่ตรงนี้9กับ3นะคะ แล้วตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นตัวที่น่าสนใจก็คือเลข5จะอยู่ในแนวทางเลขวิ่งล่าเลขวิ่งบนตัวเดียวนะคะ บทวิ่งตัวเดียวที่เป็นเลข5ก็มีแล้วหลักร้อยชนกัน2สูตรที่เลข5ก็มี แนวทางอาจจะ ตามนี้แหละเนาะแล้วก็มีเลขที่อาจารย์ชอบนะอันนี้ถ้าเป็น9 3ชอบ9ใช่ไหมอีกตัวนึงที่อาจารย์ชอบคือเลข0เนี่ย จะเป็นไปได้ไหมจะออกมาที่095 059หรือ905 509อะไรประมาณนี้นะคะ ลองเลือกดู ก็พยายามคัดมาให้เต็มที่แล้วนะคะ FC จะเข้าสูตรที่1หรือเข้าสูตรที่2หรือจะเข้าที่ตัวชนตามนี้เลยอาจารย์แถมเด่นตัวนี้นะ มันจะมีอีกสูตรหนึ่งก็คือเป็น1กับ4เนาะ1กับ4ตามจริงเลข4นี่ก็ชอบอยู่นะแต่ว่าเราต้องการเลขแค่3ตัวก็ลองวิเคราะห์เอาเองแล้วกันนะ คลิปนี้อาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ